สวัสดีครับเพื่อนๆ สองสี่เก้าเก้า พาเที่ยววัดวันนี้ จะพามา กราบ พระธาตุเกศแก้วจุฬามณีอยู่ที่ ชัยภูมิครับ ห่างจากเมืองชัยภูมิมา สามสิบเอ็ด กิโล สามสิบเก้า กิโลครับ ขึ้นไปชมข้างบนครับ ไปไหว้ข้างบนครับ นี่ข้างในครับ สวย เก่าแก่มาก เพื่อนๆ ถ้าผ่านมาที่พระธาตุชัยภูมินะครับ แวะมาที่พระธาตุเกศแก้วจุฬามณี ห่างจาก พระธาตุชัยภูมิเราๆ ยี่สิบ ยี่สิบ กิโล อยู่ใกล้กันนะครับ กับรถคู่ใจ ไปไหนไปด้วย